สวัสดีครับ นี่เป็นช่องช่างบ้านๆนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไหล่จาก ที่สั่งจากออนไลน์มานะครับผมว่ามันจะ ใช้ได้จริงไหมนี่ยังไม่แกะเลยครับ วันนี้จะมารีวิว ตัววัดโวลต์ของปลั๊กนะครับปลั๊กเป็นปลั๊กติด ติดแร็ค ใช้กับพวกเครื่องเสียงพวก เราเตอร์ขนาดใหญ่ นะครับ ที่ที่ใช้กับระบบ ไฟฟ้านะครับ ด้านหลังปลั๊กตัวนี้ ครับยี่ห้อตัวนี้เป็น เอ็น พี อี นะครับ เอ็ม พี อาร์ แปดศูนย์หนึ่ง จี บี เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเสียยังไงอ่ะดูที่ตัวเลข เสียบปลั๊กเข้าไป โอเคตัวนี้ตัวไหนเสียรู้ไหมครับ เลขสองนะครับ เลขสองขีดด้านล่างมันขาดนะครับ เนี่ยตัวนี้ขึ้นเลขสองเลขสองขีดด้านล่างจะขาด นะที่เมื่อกี้อ่าโอเคเรารู้แล้วปัญหาแล้วก็จะมาเปลี่ยนกัน อะไรที่เราสั่งมานะครับอยู่ที่ ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยหกสิบกว่าบาทเท่านั้น ต้องด้วยความระมัดระวังครับ เมื่อกี้พลาดไปแล้ว ได้ข้างในน่าจะ ตรงกับสินค้าไหม เรามาดูกัน มีห่อเล็กๆด้านใน ด้านในบุ กันกระแทกมาอย่างดีครับ แกะยากนิดนึง กรรไกรไปไหนเนี่ย อ๋อเป็นกล่องด้านในเป็นกล่องมา แบบนี้ครับ เขียนข้างหน้าว่า digital meter นะครับ digital meter ดูรูปทรงแล้วจะเหมือนกันไหมเราต้องมาดูอีก อืมน่าจะคล้ายๆกัน คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้น่าจะใช้กันได้ นะครับ เรามาลองดู แต่นี่น่าจะเป็นตัวเลขสีแดงนะครับ อุปกรณ์เรา ที่จะเปลี่ยนก็มีหลักๆเนี่ย ไขควงแฉกนะครับ ดูกันนะมีน็อตกี่ที่เนี่ย น็อต น่าจะ ด้านข้างนะ หนึ่งตัวนะครับ สองตัว สามตัว สี่ตัวแล้วครับ นี่น่าจะ ตัวสุดท้าย ห้าตัว มาดูกันครับผม เดี๋ยวจัดท่ากันแป๊บนึง กล้องมันวางได้ลายเดียวนะ โอเค เปิดมาแล้ว เรามาเจอกับนี่ ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็เป็นปลั๊ก เป็นมีวัดโวลต์ มี นี่มีเบรกเกอร์ สามสิบแอมป์นะครับ ตัว ลองเทียบที่ โอ้น่าจะ น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงโอเค ทำการ ตัวนี้เป็นแบบสลักด้านหน้า ถอดออกมาแล้ว มีตัวเดิมกับตัวเดิม อันนี้ตัวใหม่ ตัวใหม่หน้าสีแดง โอเคตัวเดิมวางไว้ เลื่อนนิดนึง ของใหม่ก็งี้ <laughs> โอเคเรียบร้อยดังแกลกนี่แสดงว่า เข้าแล้ว เรามาดูกัน ผลจะเป็นอย่างไร ลองเทียบปลั๊กนะครับแต่ ระวัง ระวังในส่วนที่ เป็นสายไฟนะครับเมื่อเทียบปลั๊กแล้วมันจะมีกระแสไฟ เราต้องระมัดระวังนิดนึงครับเป็นไปได้ก็ควรจะปิดฝาแต่ว่า อันนี้ในกรณีที่เราจะ เผื่อมันผิดพลาดตรงไหนนะครับ โอเคไฟขึ้นครบครบทุกตัว เลขสองไม่มีขาด เลขศูนย์เต็ม น่าจะขึ้นเลขสองตรงนี้เราจะได้รู้ว่า สองร้อยสิบ มาสองร้อยสิบโอเค ถือว่าใช้ได้กับ อะไหล่ที่สั่งจาก ออนไลน์นะครับ ก็ ช่างวันบ้าน วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ ยังไงเดี๋ยว ถ้ามีคลิปหน้าอีกก็จะ จัด พวกอะไหล่ต่างๆนะที่สั่งจากออนไลน์มา อาจจะส่งมาจากจีนหรือส่งมาจาก ในประเทศ ก็แล้วแต่นะครับเราจะมารีวิวให้ดูกัน ว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไงเหมือนเดิมหรือไม่ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีครับ